เอา
มันเอาโดรนขึ้นมาดูอะไร
อะไรวะ
มาวลิกเผาบอกอยู่
โอ้ยลูกซองอื้อหือแล้ว
A bomb has been located by Op 4.
เอ้า
One friendly remaining.
ทำไมมันรู้ตำแหน่งนี่วะ
ไม่รู้เหมือนกัน
อ้าวเขาอยู่ในห้องหมดแล้ว <laughs> บอล อืม ได้เปรียบได้เปรียบ โอ้โหได้เปรียบ
Op 4 last stop.
อืม
อุ้ยบอลเก็บเอ็ด
มีรูเดียวหมด
<laughs> เก็บเอ็ด
เอ็ดด้วย
เอ็ดเลย
ปี
<laughs> What the fuck <laughs>
เอาจังหวะนี้ไปโพสต์ในเพจเลย
ไหลอยู่ตอนนี้มันต้องกลัว
ไหลไหลเลยอ่ะไอแบบทำเลเดียวอ่ะ
เออที่เดียวเก็บหมด
เออคือแบบรูเดียวเก็บห้าเลยอ่ะ